สบายดี พบกับ LT Vision ลาวเดินหน้าฉีดวัคซีนโควิด ผู้นำรัฐบาลประเดิมฉีดชุดแรก ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ล็อตแรกที่กระทรวงสาธารณสุขประเทศลาวได้รับก็คือวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทซิโนฟาร์มและก็รัฐบาลของจีนมอบให้กับลาวไว้ในกรณีฉุกเฉินจำนวน สองพัน โดสครับซึ่งจำเป็นต้องฉีด สอง เข็มสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ สาม ปี เบื้องต้นครับเมื่อปลายปีที่แล้วได้มีการฉีดรอบที่หนึ่งให้กลุ่มเสี่ยงได้แก่แพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ประจำด่านสากลและก็พนักงานที่ต้องดูแลคนเจ็บคนป่วยดังนั้นเนี่ยตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขลาวเนี่ยจึงเริ่มเดินหน้าฉีดวัคซีนต่อไปเพื่อให้กลุ่มเสี่ยงมีภูมิคุ้มกันโดยเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาได้จัดให้มีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสองจุดก็คือโรงหมอมิตรภาพหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงแล้วก็โรงหมอมโหสถนครหลวงเวียงจันทร์โดยมีแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกว่าหกร้อยคนเลยครับจากโรงหมอใกล้เคียงเข้าร่วมรับการฉีดวัคซีนด้วยครับมีข้อมูลจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวครับได้รายงานว่าที่โรงหมอมิตรภาพหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงท่านสมดีดวงดีรองนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและแก้ไขการระบาดของโควิด สิบเก้า และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุญกองศรีหาวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนลาวครับท่านบุญกองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้กล่าวว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิดที่นำมาฉีดให้กลุ่มเสี่ยงนั้นได้รับการช่วยเหลือจากบริษัทซิโนฟาร์มของจีนซึ่งวัคซีนชนิดนี้ได้มีการฉีดให้กับประเทศจีนมาแล้วสามรอบสำหรับประชากรจีนหนึ่งล้านคนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลาวยังได้เปิดเผยถึงแผนการปฏิบัติการในการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิดให้กับประชาชนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันให้กับประชาชนได้ถึง หนึ่งล้านห้าแสน คนครับหรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบสองของประชากรลาวจาก เจ็ด ล้านคนและก็คาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวจะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้เพิ่มร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมด แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย